สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาสนุกกับคีเช่นเคยกับ Sherlock Holmes นะคะ part ที่ 2 หลังจากที่ทอมมาหาเราต้องการให้ช่วยตามหาพ่อของเขาที่หายไปเมื่อ 3 อาทิตย์ที่แล้วตำรวจก็ไม่ได้ใส่ใจด้วย ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่พระเอกของเรานะคะมิสเตอร์ฮอร์ตนะเราได้นัดกับทอมไว้นะเดี๋ยวจะไปหาเขาที่บ้านนะก่อนออกจากบ้านเนี่ยเราก็ต้องมาดูการแต่งตัวของเราจะออกแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะว่าไงมาดูชุดกันเลยโอ้โหหมวก ไม่มีอะไรเลยเหรอที่แบบ คือหนุ่มของเรานะคะ30 up นะคิดว่า แว่นไม่เอานะจ๊ะผมก็โอ้โหเอาทรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นแล้วกันอันนี้อะไร โอ้โห แว่นตาด้วยนักสืบ <laughs> มีหนวดด้วยโอ้โหไม่ไหวอะจ้า เป็นไอ้นี่เลยนะโจรแทนที่จะเป็น detective ใช่ไหมหรือเกี่ยวกับทนายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะโอ้ดูดิ โอ้นี่ขนาดโกนหนวดแล้วนะก็ยังมีอยู่อยากหัวล้านหมวกรุ่นไหนเนี่ยสมัยสงครามโลกครั้งที่2ป่ะคือนี่เราอยู่ในลอนดอนนะสมัยเมื่อ50ปีที่แล้วหรือไม่ก็ไม่รู้กี่ปีเหมือนกันแต่ดูแล้ว ถ้าทางเรายังไม่เกิดนะคะที่เห็นเนาะ มิสเตอร์โฮมคนนี้นะเขาเป็นนักสืบหรือว่า detective นะคะที่จะต้องไปตามหาพ่อของเด็กหนุ่มทอมนะคะเรามาดูเสื้อผ้าและกันว่าจะใส่ชุดไหนดี แหม gentleman เลยอ่ะโอเคอันนี้ชุดนอนนะชุดอยู่บ้านโอ้โหมีแจ็คเก็ตด้วยชุดนี้ดีไหม เดี๋ยวดูอีกทีไม่มีแล้วอ่ะอันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ยังไงดีเอาอะไรดีเอ่ยคือ โอเคนี่สไตล์ของคีสำหรับหนุ่มลอนดอนนะคะ ที่ไม่จริงๆแล้วถ้าเกิด30 up ก็จะใส่แบบนี้แหละ แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็จะมีแจ็คเก็ตที่สั้นนะแล้วแบบไม่คุมมาถึง ต้นเท้าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้หนุ่มของเรานะต้องแต่งตัวให้ แบบเรียกว่าไงอะ ซีเรียสหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบสุภาพบุรุษอะไรเงี้ยมาดูอีกห้องนึงโหมีเครื่องพิมพ์ด้วย สมัยรุ่นไหนไม่รู้ ตอนนี้เราไม่มีใช้แล้วใช้คอมพิวเตอร์แทน โอเคออกไปข้างนอกกันเลยค่ะเอาปิดประตูทำไมล่ะ เดี๋ยวเราไปหาทอมกันนะคะมาดูว่าจะไปยังไงแบบไหนพูดจริงๆแล้ว เกมนี้นะคะคียังไม่เคยเล่นมาเหมือนกันไม่รู้ว่าอะไรยังไงคือที่แน่ๆเนี่ยเราต้องหาข้อมูลอันนี้หนังสือพิมพ์ที่เกี่ยวกับ เมืองลอนดอนนะคะ ถนนนี้เนาะไม่รู้เหมือนกันอันนี้ยังแปลไม่เต็มที่คือคีไม่อยากจะแปลมากนะคะเพราะว่า เวลาไม่ค่อยมีนั่นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เนาะก็มาดูกันไปแล้วเดี๋ยวจะแปลให้อีกทีนะคะแบบชัวร์ๆไปเลยแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้ไม่มีเวลาจริงๆเลยโอ้สุดยอดไปไหนกันดี โอ้นี่เดินกว่าจะถึงก็คงไม่นะนี่โอ้โห เฮ้ลุงคุยอะไรกัน คุยด้วยคนดิ โอ้โห มีรถม้าด้วย รุ่นนั้นไม่มีรถนะคะ ที่เป็นเครื่องจักรเนาะ ก็ใช้ม้าแทนรถไปสมัยก่อน นั่นไงเรายังไม่เกิดจริงด้วย เฮ้ลุง พาผมไปถนนนี้หน่อยสิ ก็คือ North Street นะคะ เลขที่ 12 ไปกันเลยค่ะ เรียบร้อยนั่งรถม้าไป โอเค ชุดนี้ใช้ได้อยู่นะหนุ่มของเรา เมื่อกี้ยัง 40 อัพ ตอนนี้ 30หรอ ก็โอเคนะ หน้าตามาดใช้ได้อยู่ สไตล์นี้เลยนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่คีก็จะชอบแบบนี้แหละ คือมาดต้องนิ่ง เข้มเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม อันนี้กรณีที่เรานั่งไปหาทอมนะ พระเอกของเราหล่อขึ้นนะ กราฟิกสุดยอด หน้าตาโอเคใช้ได้ หนวดน่าจะโกนให้เกลี้ยงกว่านี้นะจ๊ะหนุ่ม เรียบร้อย เหมือนใส่ชุด <laughs> เหมือนบาทหลวงเลยอะ <laughs> นั่งดูคัมภีร์ใช่ไหม <laughs> สุดยอด ถึงหรือยังเนี่ย เรียบร้อยถึงแล้ว โอเค เรามาถึงเนี่ย
These streets are too narrow for the cab. I'll have to walk.
โอเคหมายถึงว่าถ้าเราลงม้ามาแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเอาม้าข้ามไปได้นะ เราก็ต้องเดินไปใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้ว เรามาที่ North Street นะ เห็นเลย ก็คือเลขที่ 12 อันนี้เลข1ใช่ไหม ตรงไหนไปได้ไหมอะ ไม่ได้ เดินกลับ โอเค เดี๋ยวหาเลขที่ 12 มาเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ทำอะไรกัน อ๋อ เล่นหมากรุกสมัยก่อน ดูดิ ตึกเขาผุพังมาก นี่ไงเจอแล้วบ้านเลขที่ 12 โอเค เข้าไปเลย เขาบอกว่าชั้นแรกนะคะ เลขที่ E อันนี้ B อันนี้ C โอเค ต้องอยู่ข้างบนขึ้นไปเลย สุดยอด นี่ไง E โอ้โห เสียงไก่ขันด้วย มาขันอะไรตอนช่วงบ่าย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เข้าไปเลยแล้วกัน นั่นไงหนู ทอม
Tis at home, Mr. Holmes.
สวัสดี มิสเตอร์โฮม โอเค เราต้องดูนะคะ เรามาหาเขาเนี่ยเพื่อที่จะนี่ไง มิสเตอร์ฮาร์ตนะคะ ของพ่อเด็กคนนี้ คือเขาหายไปเมื่อ3อาทิตย์ที่แล้ว เรา
Please, sir,
ขอร้อง
find my father.
หาพ่อผมด้วยครับ โอเคนะ เรามาบ้านเขาก็เพื่อที่จะหาข้อมูลที่ช่วยเหลือเราได้ในการตามหาพ่อของเขา อย่างน้อยๆก็น่าจะมีอะไร อ่ะ
Huh, so that's why you came to see me.
อันนี้อะไร street ลืมอ่าน ก็คือยังไงอ่ะ เราต้องมาหาเหมือนกับว่าจะเป็นพวกไดอารี่ของเขา โอ้ โหกับข้าวเริ่มจะน้อยลงแล้วนะสำหรับครอบครัวนี้
Food's running low. It's already 3 weeks since...
ดูดิ
Well, I can see the preparations for
ก็รู้เลยนะคะ ว่ากับข้าวเขาไม่ใช่คนรวยมากมาย
peasant soup, a clever concoction for somebody with apparently no culinary skills.
ที่จะ พอกินพอใช้นะคะสำหรับครอบครัวนี้เนาะ อันนี้อะไรเจอโน้ต รู้สึกจะเป็นบิลจ่ายของหรือเปล่า เดี๋ยวเราหมุนเข้าไปดูข้างหลังมีอะไรข้อมูลอะไรเดี๋ยวหมุนแป๊บ โอเคไม่มีอะไรแล้วเปิดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวดูอีกทีละกัน อันนี้รูปใครเอ่ย
My mother, sir.
แม่ของผมครับ
She died when I was very young.
เขาตายตั้งแต่ผมยังเด็ก อยู่
My father told me what she was like,
พ่อมีสิ่งสุดท้ายที่ เหลือมาจากเธอ
but that's all I have.
I'm sorry, Tom.
ขอโทษนะ แม่ฉันก็ทิ้ง ไป ตั้งแต่ฉันยังเด็ก
My mother left me when I was very young too.
เหมือนกันน่ะ โอ้โห อันนี้เป็นรูปของแม่ทอมนะคะ เขาตายตั้งแต่ทอมยังเล็กอยู่ อุ๊ย อะไรเนี่ย
The roof leaks all the time.
หลังคารั่วเหรอ
Father used to fix it.
สมัยก่อนก็ไม่มีอะไรนะ คนรวยนะคะ น้อยมาก สงครามโลกครั้งที่สองนะ อันนี้อะไร อ๋อ นี่เป็นแจ็คเก็ตของพ่อทอมนะคะ มาดูกันว่าเขามีอะไรหรือเปล่าที่จะเป็นข้อมูลให้เราได้ โอเค ไม่มีเลยด้านหลัง
Glue. Probably taken from a wall.
อะไรเนี่ย โซโออะไรเซฟมัฟหรือเปล่า รู้สึกจะเป็นเลขที่อะไรไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราหาต่อไปเผื่อจะเจออะไรที่บอกเราได้นะคะว่าพ่อทอมไปอยู่ไหนเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว โอเค ขึ้นข้างบนได้นี่ ขึ้นไปดู ขึ้นดี เอ้ย อย่าทำเป็นโอ้โหโอ้โหนะเสียงนะ เหมือนจะพังลงมาเลย มาดูมีอะไรไหม ไม่มี นี่กล่องอะไรอะ เปิดได้ไหมอะ เอาแล้วทำไมมันหมุนอย่างนี้ แต่เราคีย์กดอะไรไม่ได้เลยนะคะ
It's too dark. I can't see anything.
มันไม่มีอะไรให้เราดูหรอก ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราไม่เจออะไรเลยอะ โอเค เราต้องหา object นะคะ ที่เป็น symbol แล้วจะไปหาที่ไหนล่ะจ๊ะ ไม่มีอ่ะ ดูดี หาหมดแล้วอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
I hope you'll find my father soon.
มันน่าจะมีอะไรบ้างอ่ะ ผมหวังว่าคุณจะเจอพ่อผมนะครับ ก็จะเจอได้ยังไง ยังหาข้อมูลไม่ได้เลยไอ้หนู มีอะไรบ้าง เปิดไม่ได้ด้วย
A collection of worn-out and second-hand books.
อันนั้นอะไรอ่ะเป็นหนังสือ
George Hurst was providing his son with the best education that he could afford.
อ๋อ จะเป็นเกี่ยวกับหนังสือ เก่านะคะที่
Father bought all those books for me. He didn't tell me, but I know that he pawned his coat for them.
คือ เขามีหนังสือนะ
A collection of worn-out and second-hand books.
คะ สามารถที่จะให้ทอมเนี่ย อ่านออกเขียนได้เขาไม่
George Hurst was providing his son with the best education that he could afford.
สามารถที่จะให้ ทอมไปโรงเรียนได้ ก็คือไม่มีตัง พอนั่นเอง
Father bought all those books for me.
ก็มี หนังสือที่เห็นนี่นะคะ ที่สามารถให้
He didn't tell me, but I know that he pawned his coat for them.
ทอมเนี่ยอ่านออกเขียนได้เนาะ สมัยก่อนไม่มีโรงเรียนหรอ โอเคดูดีขนมปังก็
Food's running low.
จะหมดแล้ว
It's already 3 weeks since George Hurst's disappearance.
แล้วก็มีแยมอยู่ด้วย อาหารมันไม่มี คือเนี่ยมันหาไม่ได้เลยอะ โอเคนะคะ คือหาไม่ได้แล้วจะทำยังไง ทำไงต่ออ่ะ โห คือมันไม่มีอะไรแล้วดูดิ หาไปจน หมดแล้วอะ
Please, sir.
อันนี้ก็ดูไม่ได้เหมือนกัน คือเราต้องหาไดอารี่ของพ่อทอม อยู่ไหนล่ะ เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีนะคะ ต้องออกไปข้างนอกดูได้ไหมอะ ไม่มีอะ คือเรามองหมดแล้ว คือเขาต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรา รู้ได้นะว่าเขาไปไหนทำอะไรเนาะ โห เดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่า เผื่อจะเจอ อะไรบ้างเนาะ คนข้างบ้านเผื่อจะเห็นเขาอะไรเงี้ยว่าเขาไปไหนกี่โมง ไปเมื่อไหร่ อันนี้เราออกทางหลังบ้านนะคะ ไม่มีอะไรเลยดูดิ ดูแล้ว ไม่เห็นน่ะ ซ้ายขวาก็ไม่มี เฮ้ลุงกวาดบ้าน โอเคทำไปแล้วกัน ไม่เห็นอีก คือเราคุยไม่ได้ด้วยนะ ลุงเป็นไร ทำความสะอาดแค่นี้บ่นเหรอ นี่ไม่มี เฮ้งง ไปตรงนู้นได้ไหมอะ แย่เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาที่ไหน เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะ เรามาดูว่าชาลีโฮมของเราเนี่ยสามารถเจอพ่อของทอมได้ไหม เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะสำหรับ part นี้คีขอจบก่อน ขอบคุณคนที่ติดตามและก็ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ